สวัสดีครับ อยู่กับพัฒ AION The Mall Bangkapi นะครับผมกับ How to EP ที่ 3 ครับผม วันนี้ผมพามาดูวิธีการรีเซ็ตหน้าจอนะครับของทั้ง aion Y Plus นะครับ แล้วก็ HYPTEC HT นะครับ aion V ด้วยนะครับ แต่ aion V เนี่ยจะใช้วิธีการเดียวกันกับ HYPTEC นะครับผมซึ่งตำแหน่งของตัวฟังก์ชันในพวงมาลัยเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ก็จำไปใช้ได้เลยนะครับ วิธีแก้ตัวนี้ครับก็จะแก้ได้ทั้งอาการจอค้างนะครับ map ค้างนะครับผมตัวนี้สามารถแก้ได้เลยนะครับรวมไปถึงเวลาหน้าจอถ้ามันไม่ตรงนะครับ ก็สามารถจะใช้วิธีการนี้นะครับรีเซ็ตให้มันกลับมาตรงได้นะครับผมก็เดี๋ยวมีวิธีการยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มต้นที่ aion Y Plus กันก่อนมาครับทุกท่าน aion Y Plus นะครับ วิธีการรีเซ็ตหน้าจอนะครับเรามาดูที่พวงมาลัยนะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ จะเห็นรูปโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มลูกศรขวานะครับ กด 2 อันนี้ครับ พร้อมกันนะครับ ให้ดูภาพกว้างนะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ จนกว่าหน้าจอจะดับนะครับผม อันนี้หน้าจอดับแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะติดขึ้นมา นี่ครับเรียบร้อยครับ วิธีการรีเซ็ตหน้าจอของ aion Y Plus นะครับ เดี๋ยวเราไปดู HYPTEC HT และ aion V กันบ้างครับสำหรับตัว HYPTEC HT และ aion V นะครับ สังเกตดูนะครับว่าจะมีปุ่มนะครับ โทรศัพท์นะครับ ฝั่งซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มดอกจันขวานะครับตำแหน่งเดียวกันนะครับ ทั้ง aion V และ HYPTEC HT นะครับ ก็คือกด 2 ปุ่มนี้นะครับ พร้อมกันได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดู นี่นะครับหน้าจอดับไปแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวหน้าจอติดขึ้นมาแบบนี้ครับนี่นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดเปิดใช้งานให้เรียบร้อย agree ไปนะครับ เรียบร้อยครับนี่ก็คือวิธีการรีเซ็ตหน้าจอนะครับของ HYPTEC HT นะครับ แล้วก็รวมถึง aion V ด้วยนะครับ ใช้วิธีการเดียวกันกับ HYPTEC ตัวนี้เลยนะครับผมใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็คอนเทนต์ต่อๆไปนะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ